เขาเลยชะโงกหน้าออกไปดูครับมันกลับเป็นยายแก่ที่กำลังวิ่งตามรถไฟและที่สำคัญคือยายแก่คนนั้นเนี่ยไม่มีท่อนล่างแล้วก็พูดวนไปวนมาเป็นประโยคเดิมว่ารอฉันด้วยให้ฉันขึ้นไปด้วยรอฉันด้วย ความฝันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เรานอนหลับซึ่งถ้าเอาตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันก็คือความคิดตามธรรมชาติในขณะที่ตัวเองหลับหรือความคิดที่ยังค้างอยู่ในตัวเราจนเราเผลอคิดไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งส่วนใหญ่แล้วสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่เราพบเจอก่อนที่เราจะนอนหลับหรือครุ่นคิดก่อนที่เราจะหลับนั่นเองโดยอันเนี้ยมันคือหลักของความฝันในด้านวิทยาศาสตร์แต่ถ้าเกิดในด้านของความเชื่อแล้วเนี่ยว่ากันว่าความฝันนั้นมันอาจจะหมายถึงลางบอกเหตุหรือบางสิ่งบางอย่างที่สัมผัสไม่ได้เขาพยายามจะสื่อสารอะไรกับเราแต่เราพูดคุยกับเขาตรงๆไม่ได้นะเพราะฉะนั้นพวกเขาเหล่านั้นเลยเข้ามาในความฝันของพวกเราแทนนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ว่าความฝันนั้นจะออกด้านไหนไม่ว่าจะด้านวิทยาศาสตร์หรือด้านความเชื่อก็ตามสุดท้ายแล้วถ้าฝันมันออกมาน่ากลัวฝันมันออกมาโหดร้ายก็คงไม่มีใครอยากจะฝันหรอกถูกไหมครับและแน่นอนครับว่าในวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ในรายการหลอนสุดสัปดาห์ประจำวันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาตรงแบบนี้ในหัวข้อเกี่ยวกับความฝันนั่นเองซึ่งในวันนี้นะครับผมจะนำเรื่องราวของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับที่เขาอ้างว่าในอดีต สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมาในสมัยที่พวกเขาเรียนจบเนี่ยเขาได้เคยนั่งรถไฟไปเที่ยวภาคเหนือด้วยกันครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนจะปกติดีแต่พอพวกเขาเนี่ยเผลอหลับไปในขณะเดินทางด้วยรถไฟนั้นพอตื่นมาอีกทีก็กลับพบว่ามีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจนทำให้พวกเขาเนี่ยแทบไม่กล้าที่จะขึ้นรถไฟอีกเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้นจะน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนและจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของความเชื่อหรือไม่แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันยังไงผมรบกวนผู้ชมนิดนึงช่วยเลื่อนเมาส์นะครับไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นรูปสีดำมีลูกคลื่นออกมานะฮะจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆเพราะมันเป็นอัลกอริทึมใหม่ของ YouTube นั่นเองนะครับผม
และหลังจากที่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันแล้ว อีกอย่างก่อนที่เราจะไปฟังขบวนรถไฟผี วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวกับรถไฟแห่งดวงดาว หรือ Honkai Star Rail กันครับสำหรับ Honkai Star Rail นั้น คือเกม อาร์ พี จี แนวแฟนตาซีตะลุยกาแล็กซี่ที่เป็นเกมใหม่ล่าสุดของ HoYoverse เลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้พัฒนาเกมนี้เป็นผู้พัฒนาเดียวกับเกม Genshin Impact เลยครับ บอกเลยว่าเกมนี้เล่นไม่ยากและเข้าใจง่ายสุดๆ เพราะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว turn-based แบบปรับรูปแบบใหม่ ให้เพื่อนๆได้จัดทีม เพื่อต่อสู้รับมือกับศัตรูในรูปแบบของตัวเองได้ตามดั่งใจนึกเลยฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าความหลากหลายเนี่ยเอาไป สิบ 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 เลย มีตัวละครให้เลือกสรรมากกว่า สามสิบ ตัว และแต่ละตัวเนี่ยก็มีบุคลิกเรื่องราวและเสน่ห์ในรูปแบบของตัวเองที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย และต้องบอกเลยว่า ขบวนรถไฟดวงดาวแห่งนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับประสบการณ์แนวกึ่ง Open World ที่จัดเต็มทั้งตามหาหีบสมบัติ ไขปริศนา ค้นหาเรื่องราว เอ็น พี ซี ต่างๆ หรือไขความลับของโลก และก็ยังมีอีกหลายอย่างที่กำลังรอให้เพื่อนๆเนี่ยไปสำรวจอยู่ และเท่านั้นยังไม่พอ ตอนนี้เนี่ย Honkai Star Rail นั้น สามารถเล่นได้ทั้งบน พี ซี และอุปกรณ์พกพาอย่างมือถือ iPad และแท็บเล็ตได้แล้วนะครับ ส่วนอีกแพลตฟอร์มหนึ่งสำหรับใครที่เล่น PlayStation ห้า หรือ พี เอส ไฟว์ นะครับ ต้องบอกเลยว่าให้อดทนรออีกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าล่าสุด Honkai Star Rail นะครับ เพิ่งประกาศไปว่าจะเปิดให้บริการใน PlayStation ห้า ในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะมาถึงนี้นั่นเองครับ บอกเลยว่าจัดเต็มทุกแพลตฟอร์มจริงๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่อยากจะบอกเพื่อนๆกันครับ นั่นก็คือ ณเวลานี้นะครับที่เพื่อนๆฟังอยู่ Honkai Star Rail นะครับมีอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะฮะ นั่นก็คือเป็นอัปเดตแผนที่ใหม่ที่จะเพิ่มมาถึง สอง แห่งด้วยกัน นั่นก็คือ Alchemy Commission และ Scale g o g Waterscape ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า map ใหม่ทั้งสอง map นี้สวยงามและปราณีตมากๆ และที่สำคัญคือสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ map อย่างเดียวนะ เขามีกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆมาถึง สอง กิจกรรมเลย นั่นก็คือกิจกรรมจำกัดเวลาสนุกๆกับกิจกรรม login ครบ เจ็ด วัน ที่เมื่อเพื่อนๆนะครับเข้ามาเล่น เจ็ด วันติด เพื่อนๆก็จะได้รับ StarRail Special Pass ฟรีไปถึง สิบ ใบไปเลยครับ โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มโคตรๆและไหนๆเนี่ยมีอัปเดตใหญ่ขนาดนี้แล้ว กิจกรรมก็มีแล้ว แม่มันจะพลาดไม่มีตัวละครใหม่มันก็ไม่ได้ งั้นจัดมาเลยฮะ patch นี้มีตัวละครอัปเดตใหม่ ห้า ดาว Limited Edition อย่างคาฟก้าครับ แม่สาวสุดแซ่บผมม่วงตัวม่วงที่ลุคเนี่ยดูสุขุมมากๆเลย บอกเลยว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยพลาดมากๆเลยฮะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ขึ้นขบวนรถไฟขบวนนี้ ใต้คลิปนี้และใต้ description F จะทิ้งลิงก์สำหรับดาวน์โหลดเกมนะครับ โดยเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยจิ้มลิงก์ฮะดาวน์โหลดเกม แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถมาขึ้นขบวนรถไฟแห่งดวงดาวกับ F ได้แล้วครับผม และอย่าลืมนะครับ รีบมาจัดหนักจัดเต็มกับกิจกรรมในตอนนี้แบบด่วนๆเลยครับผม
เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไป สิบถึงสิบห้า ปีก่อนนู้นเลยครับ โดยในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการเดินทางไกลที่เป็นที่นิยมที่สุดเนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่ของรถไฟ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็คงจะถามว่า สิบถึงสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมาก รถยนต์ก็มีไม่ใช่เหรอครับทำไมการเดินทางไกลถึงนิยมเป็นรถไฟล่ะ ก็ต้องตอบตรงๆว่าในยุคนั้นรถยนต์ถือว่าแพงมากๆเลย การที่ใครสักคนหนึ่งจะมีรถยนต์ในยุคนั้นนะครับถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยก็ว่าได้ อย่างไวที่สุดถ้าเดินทางไกลไม่รถตู้ก็ต้องรถทัวร์นั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้วเวลาจะไปเที่ยวหรือรวมตัวกันจริงๆ เพื่อเดินทางไกลในยุคนั้นเนี่ยเขาจะเลือกเดินทางโดยรถไฟก็เพราะว่ามันสามารถรับลมชมวิวได้ตลอดเส้นทางนั่นเองครับ ซึ่งในณตอนนั้นเองก็ได้มีวัยรุ่นอยู่ สาม คนครับ ผมขอใช้นามสมมุติว่า A B แล้วก็ C ละกัน โดยทั้ง สาม คนนี้นะครับเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆเลย และได้นัดกันว่าจะไปเที่ยวภาคเหนือด้วยกัน โดยในตอนแรกเนี่ยทั้ง สาม คนก็กะจะนั่งรถทัวร์กันไป แต่ B เนี่ยเขากลับเสนอว่าไปรถไฟกันดีกว่า เพราะจะได้รับลมชมวิวตลอดทางเลยด้วย A กับ C เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร สุดท้ายแล้วการตัดสินใจของพวกเขาเหล่านี้ที่ขึ้นรถไฟในตอนนั้นเนี่ยก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสยองที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั่นเองครับ โดยจุดเริ่มต้นของพวกเขานะครับในวันนั้นที่พวกเขานัดกันว่าจะเดินทางกันเนี่ยพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็มารอกันที่ชานชาลาไปที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนแรกพวกเขาเนี่ยจะต้องขึ้นรถไฟหมายเลข หนึ่งห้าสองเจ็ด ที่จะวิ่งไปทางภาคเหนือ แต่ณตอนนั้นเนี่ยรถไฟขบวนนั้นของพวกเขาเนี่ยเกิดเหตุขัดข้องไม่สามารถเดินรถได้ เจ้าหน้าที่เนี่ยเลยประกาศให้ทุกคนเนี่ยที่อยู่ในรถไฟ หนึ่งห้าสองเจ็ด ที่จะไปภาคเหนือนั้น ให้ย้ายไปที่รถไฟอีกขบวนหนึ่งที่มีหมายเลข สี่สี่ศูนย์สี่ นั่นเองครับ ซึ่งทุกอย่างในตอนแรกนั้นก็ดูปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ A นั้นกลับรู้สึกไม่อยากไปรถไฟขบวนนี้ยังไงก็ไม่รู้ เพราะอาจจะด้วย A นั้นเป็นคนเชื่อเรื่องตัวเลข เป็นลางบอกเหตุเลข สี่ อาจจะหมายถึงซีซึ่งอาจจะหมายถึงความตายก็ได้ คือเลข สี่ มันเบิ้ลเยอะจนน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างตัวเองเนี่ยก็แอบเป็นคนที่มีเซนส์เล็ก ๆ ด้วย แต่ทีนี้เนี่ยมันก็เลือกไม่ได้ครับ เพราะถ้าเกิดไม่ไปรถไฟขบวนนี้ก็ต้องรออีกหนึ่งวันเลย สุดท้ายแล้วพอลงความเห็นกัน A B C นะครับ สรุปแล้ว สองต่อหนึ่ง เสียง B กับ C ไม่ได้คิดอะไรมาก อยากรีบไปเที่ยวด้วย สุดท้ายก็ต้องรวมหัวกันไปทั้ง สาม คนในรถไฟเที่ยว สี่สี่ศูนย์สี่ นั่นเองครับ และพอทั้ง สาม คนได้ขึ้นมาที่รถไฟขบวน สี่สี่ศูนย์สี่ แล้วนั้น สภาพเนี่ยค่อนข้างเก่ามากๆ เก้าอี้หนึ่งแถวเนี่ยสามารถนั่งได้แค่ สอง ที่นั่งเท่านั้น โดย สอง ที่นั่งที่ว่านี้จะแบ่งเป็นซ้ายกับขวาก็คือ หนึ่ง แถวใหญ่เนี่ยก็จะมี สี่ ที่นั่ง นั่นเลยหมายความว่าจะไม่มีทางที่ทั้ง สาม คนนั้นจะได้นั่งรวมกันอย่างแน่นอน จะต้องมีคนหนึ่งเนี่ยแยกไปนั่งอีกแถวหนึ่งไม่ว่าจะด้านข้างหรือด้านหลัง ยังไงก็ต้องแยกเป็นคนหนึ่งชัวร์ๆซึ่งคนที่ซวยนั้นก็คงเป็นใครไปไม่ได้ ก็คือไอ้ A เนี่ยแหละครับ B กับ C เนี่ยเขาได้นั่งคู่กันอยู่ด้านหน้า ส่วน A เนี่ยต้องกระเถิบถอยออกมาประมาณอีก สอง แถวถัดไปด้านหลัง เนื่องจากว่ามีคนเนี่ยมานั่งจองไว้ก่อนแล้ว A นั้นเขาก็เลือกไม่ได้ก็เลยต้องไปนั่งที่พื้นที่ที่ว่างอยู่นั่นเอง โดยพื้นที่ที่ว่างอยู่นั้นเนี่ยมีคุณลุงคนหนึ่งนั่งอยู่ด้วย คือคุณลุงคนเนี้ยเขามีลักษณะแปลกๆประมาณว่าแกเนี่ยดูตาลอยๆผอมๆแล้วก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง A เนี่ยมันก็แอบกลัวนะ แต่แล้วจู่ๆคุณลุงคนนั้นครับ ก็ทัก A ชวน A คุยว่าจะไปไหนล่ะหนุ่ม A ก็ตอบกลับไปด้วยเสียงสั่นๆแบบไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่ว่าจะจะจะไปเที่ยวกับเพื่อนที่ภาคเหนือนะครับมามากันสามคนอีกสองคนอยู่ข้างหน้าครับลุงแกก็ยิ้ม แล้วแกก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ หลังจากนั้นทุกอย่างก็ดำเนินผ่านไป ปกติไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิมแต่ด้านมันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ทำให้เอรู้สึกได้ว่ามันแปลกมากๆในรถไฟขบวนนี้นั่นก็คือทั้งโบกี้ของรถไฟขบวนนี้มีแค่ไอ้ บี กับไอ้ ซี ที่คุยกันอย่างสนุกสนานเฮฮาตลอดทางคนอื่นเนี่ยกลับนั่งเงียบก้มหน้าก้มตาไม่คุยกันเลยตรงเนี้ยมันผิดปกติและผิดวิสัยมากๆแต่คิดไปก็เท่านั้นครับสุดท้ายเลือกที่จะนอนพักเอาแรงดีกว่าตื่นมาจะได้ถึงภาคเหนือทีเดียวเลยซึ่งหลังจากที่เอเนี่ยเผลอหลับไปไม่รู้นานเท่าไหร่นะจู่ๆรถไฟมันก็จอดกระทันหันจนเขาเนี่ยรู้สึกตัวได้เขาเลยลืมตาตื่นขึ้นมาปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟที่โบกี้เขาอยู่เนี่ยไม่เหลือใครเลยแม้แต่เพื่อนพวกเขาครับเอเนี่ยตกใจมากรีบวิ่งไปที่โบกี้ถัดไปเพื่อเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอเอได้วิ่งไปปุ๊บก็ได้เจอกับ B กับ C ที่อยู่ในโบกี้ถัดไปแล้วก็ได้ถามว่าไปไหนมาเกิดอะไรขึ้นทำไมรถไฟมันหยุดล่ะ B กับ C ก็ตอบมาเลยว่าก็ไม่รู้เหมือนกันคือตื่นมาก่อนหน้า A แค่แป๊บเดียวพอรถไฟมันหยุดก็เลยวิ่งไปดูที่โบกี้ด้านหน้าแต่พอวิ่งไปไม่ได้เจออะไรแล้วก็ไม่สามารถคุยกับคนขับได้ด้วยและที่สำคัญคือตรงที่รถไฟจอดตรงเนี้ยมันไม่ใช่สถานีด้วยสิทีนี้เนี่ยทั้งสามคนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งในโบกี้ที่พวกเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็มีคนที่ค่อนข้างจะหลอมแหลมมากๆต่างกันในตอนแรกที่แบบขึ้นมาเต็มขบวนเลยแต่แล้วครับในขณะที่ทั้งสามคนกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นจู่ๆครับเอก็ดันเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับได้นั่งอยู่ริมหน้าต่างซึ่งผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างตัวสูงเลยทีเดียวเอเนี่ยก็กะว่าจะเดินเข้าไปถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่แล้วยังไม่ทันที่จะเดินเข้าไปถามครับจู่ๆผู้หญิงคนนั้นครับก็หันมาหาเอเฉยเลยซึ่งถ้าเกิดหันธรรมดาเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้มีอะไรใช่ไหมแต่กลายเป็นว่านางหันแบบไม่ธรรมดาครับเพราะนางหันมาแค่หัวแล้วมีเสียงดัง เหมือนเสียงกระดูกหักแล้วก็หันมายิ้มให้กับเอด้วยซึ่งพอเอเห็นปุ๊บก็ตกใจร้องโวยออกมาทำให้อีกสองคนนั้นหันไปหาสิ่งที่เอตกใจกลายเป็นว่าทั้งสามคนเห็นภาพนั้นพร้อมกันก็สติแตกตะเลิดเลยครับทั้งสามคนรีบวิ่งกลับไปที่โบกี้ของตัวเองแบบไม่มีสติสุดท้ายแล้วพอวิ่งไปถึงโบกี้ตัวเองทั้งสามคนก็ไปอยู่ท้ายขบวนก้มหน้าก้มตาหลบอยู่ใต้เบาะเลยครับแล้วจู่ๆทันใดนั้นรถไฟก็ออกตัวเฉยเลยแบบที่ไม่มีการแจ้งอะไรเลยด้วยซึ่งทั้งหมดคิดว่าโอเครถไฟมันอาจจะขัดข้องแหละตอนนี้มันกลับมาใช้งานได้แล้วก็อยากใช้เวลาเนี่ยมันผ่านพ้นไปเร็วเพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นมันคืออะไรกันแน่แต่แล้วมันก็ไม่เป็นแบบนั้นครับเพราะในขณะที่เขากำลังนั่งรวมกันอยู่จู่ๆไอ้เอมันก็ได้เห็นแสงไฟสีเขียวสลับกับสีขาวกระพริบวับวับวับอยู่ข้างตัวเขาเลยซึ่งเขาได้อยู่ติดหน้าต่างนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้เขาสงสัยมากว่ามันมีอะไรกันแน่มีรถตำรวจวิ่งไล่ตามเหรอเขาเลยชะโงกหน้าออกไปดูครับแต่ปรากฏว่าพอมองดูดีๆแล้ว มันกลับไม่ใช่รถตำรวจครับมันกลับเป็นยายแก่ที่กำลังวิ่งตามรถไฟแบบตีคู่กันมาเลยครับและที่สำคัญคือยายแก่คนนั้นเนี่ยไม่มีท่อนล่างแล้วก็พูดวนไปวนมาเป็นประโยคเดิมว่ารอฉันด้วยให้ฉันขึ้นไปด้วยรอฉันด้วยโอ้โหตอนนั้น เอ เนี่ยคือสติแทบจะหลุดไปแล้วครับคือกลัวจนแบบว่าหันไปทางซ้ายก็ระแวงหันทางขวาก็ระแวงไม่กล้าจะมองอะไรแล้วครับตอนนี้ทุกคนเนี่ยไม่มีใครที่จิตใจเข้มแข็งพอที่จะเจอเรื่องอะไรต่ออีกแล้วแต่แล้วครับทันใดนั้นเองครับ เอ ก็เหมือนโดนสะกิดไหล่เบาๆครับซึ่งในตอนแรกเขาก็คิดว่า B หรือ C เนี่ยมาสะกิดแต่พอเขาหันกลับไปดูก็กลายเป็นว่าไอ้ลุงที่เจอเมื่อเช้าเนี่ยกำลังสะกิดเขาอยู่แต่ตอนนี้ที่เขาเห็นลุงคนนั้นก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะตอนนี้ร่างกายของลุงแกดำเมี่ยมดวงตาสีแดงก่ำแถมมีเลือดไหลออกจากปากด้วยพอสบตาเท่านั้นแหละกลายเป็นว่า เอ เนี่ยร้องจากแล้วก็เป็นลมไปทันทีเลยครับแล้วหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปสักพักใหญ่ๆจากที่ เอ เนี่ยเผลอสลบไปตอนไหนก็ไม่รู้จนเขาเนี่ยได้ยินเสียงรถไฟจอดแล้วก็เป็นเสียงอู่รถไฟอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมามีเสียงแจ้งเตือนจากทางพนักงานแล้วว่าถึงชานชาลาที่ห้าแล้วซึ่งพวกเขาเนี่ยจะต้องนั่งไปอีกประมาณสองชานชาลาถึงจะถึงที่จุดหมายแต่ตอนนี้เนี่ยคนที่ตื่นมาคนแรกเนี่ยคือ A A เนี่ยทนไม่ไหวแล้วที่จะนั่งรถไฟคันนี้ก็เลยตัดสินใจจะชวน B กับ C เนี่ยให้ออกแล้วก็ลงจากรถไฟคันนี้เลยแต่ B กับ C เนี่ยก็กลายเป็นว่าสลบอยู่ที่เบาะข้างหน้าพวกเขาโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ขยับไปไหนเลยในตอนแรกเนี่ย A จะปลุก B กับ C ทันทีแต่ก็กลัวว่าจะเจอเรื่องราวแบบเมื่อคืน A ก็เลยตัดสินใจเช็ครอบข้างก่อนว่ามันปกติแล้วหรือยังปรากฏว่าตอนนี้ครับมีคนเดินขึ้นลงรถไฟเต็มไปหมดเลยและทุกอย่างก็กลับมาสู่สภาวะปกติแล้วก็ว่าได้ตอนนั้น A ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยปลุก B กับ C ขึ้นมาคุยเรื่องเมื่อคืนซึ่งพอคุยกันไปคุยกันมาถกกันไปถกกันมาในตอนแรก A ก็คิดว่าเฮ้ยเขาอาจจะฝันไปคนเดียวก็ได้แต่กลายเป็นว่าทั้งคู่นั้นก็จำเหตุการณ์เมื่อคืนได้เหมือนกับ A เป๊ะๆเลยครับเพราะฉะนั้นยังไงเรื่องราวนี้ก็ไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอนพวกเขาทั้งสามเนี่ยเลยตัดสินใจเลือกที่จะลงชานชาลานี้แล้วไม่ไปต่อทันทีเลยครับและตอนที่พวกเขาลงนั้นพนักงานตรวจบัตรก็หยิบบัตรพวกเขามาตรวจแล้วก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมลงก่อนชานชาลาอีกแค่สองชานชาลาก็ถึงที่หมายแล้วนะพวกเขาคิดอยู่สักพักว่าจะเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังดีไหมเพราะดูเรื่องราวเนี่ยมันแบบเวอร์วังอลังการซะเหลือเกินแต่กลายเป็นว่าก็ไม่อยากเก็บไว้ก็เลยเล่าเรื่องราวให้พนักงานคนนี้ฟังครับปรากฏว่าพอพนักงานได้ยินครับก็แอบทำหน้าเหวอเล็กน้อยฮะซึ่งพอพวกเขาเห็นแบบนั้นก็รู้เลยว่าจะต้องมีเรื่องราวแบบนี้เคยเกิดขึ้นหรือต้องมีอะไรแน่ๆพวกเขาทั้งสามคนก็เลยถามพนักงานไปปรากฏว่าพนักงานนั้นเขาก็ไม่ได้อยากปิดบังอะไรก็แจ้งให้ทราบว่าจริงๆแล้วก็มีหลายๆแก๊งที่เดินทางมาด้วยขบวนรถไฟ สี่สี่ศูนย์สี่ นี้ แล้วเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับพวกเราเลยคือเหมือนแบบจู่ๆก็หลับไปแล้วฝันเห็นเหตุการณ์แบบเห็นผีบ้างเห็นวิญญาณบ้างแต่ที่สำคัญคือสิ่งที่เขาเจอเหมือนกันคือเขาเห็นวิญญาณคุณยายครับวิ่งตีคู่ขนานแบบครึ่งล่างมาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรืออย่างไรแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกเพียงแค่ว่ารถไฟ สี่สี่ศูนย์สี่ นั้นเป็นรถไฟขบวนเดียวที่ยังวิ่งอยู่ในปัจจุบันซึ่งจริงๆแล้วมันวิ่งมานานมากแล้วควรปลดประจำการได้แล้วล่ะแต่ก็ไม่รู้ทำไมเบื้องบนยังสั่งให้วิ่งต่อแล้วก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่เห็นเขาพูดพูดกันว่าก่อนที่ตัวเขาเองจะมาเป็นพนักงานในรถไฟเนี่ยเขาเคยได้ยินว่ารถไฟเที่ยว สี่สี่ศูนย์สี่ ในวันแรกที่ออกขบวนนั้นก็เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าในวันที่รถไฟ สี่สี่ศูนย์สี่ ออกขบวนเนี่ยคือวันนั้นเป็นวันที่มืดมากรถไฟเนี่ยเดินทางตอนกลางคืนและจู่ๆเนี่ยก็มีคุณยายมาจากไหนไม่รู้ครับเดินข้ามทางรถไฟมาเฉยเลยแต่คุณยายเดินไม่พ้นครับสุดท้ายแล้วรถไฟเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนรถคันอื่นที่พอเบรกปุ๊บมันจะเบรกเลยมันต้องใช้แรงเบรกแล้วก็ระยะเบรกที่ไกลมากๆสุดท้ายก็กลายเป็นว่าคุณยายนั้นโดนรถไฟทับขาดเป็นสองท่อนแล้วรถไฟคันนี้ก็วิ่งต่อไปโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ารู้กันไม่เยอะเพราะเหมือนจะมีการปิดข่าวด้วยสุดท้ายก็เหมือนเป็นเรื่องซุบซิบนินทากันไปแต่หนึ่งอย่างที่รู้แน่ๆก็คือไม่ใช่แค่พวกเขากลุ่มแรกที่เจอเหตุการณ์นี้แน่นอนครับและนี่ก็คือบทสนทนาที่พนักงานรถไฟได้แจ้งกับพวกเขาทั้งสามคนนั่นเองและกลายเป็นว่าหลังจากที่ทั้งสามคนนี้ลงชานชาลานี้ไม่ว่าพวกเขาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่พวกเขาก็ไม่กลับมาขึ้นรถไฟอีกเลยนั่นเองครับและเรื่องราวในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับโอ้โหคุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่และคิดว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับตัวเลข สี่สี่ศูนย์สี่ จริงหรือเปล่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงหรือแต่ละคนอาจจะมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกับเรื่องราวเรื่องนี้ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาในไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย